สำหรับ part นี้นะครับจะมาสอนแยกตัวประกอบร่วมนะครับ โดยที่ part แรกนะครับจะเป็นการแยกตัวประกอบร่วมของ สอง หรือ สาม เทอมนะครับ อย่างเช่นแบบนี้ยกตัวอย่างก็คือถ้าเรามี สาม เทอมนี้ก็คือดึงตัวประกอบร่วมออกมา ให้มันออกมาเป็นรูปแบบแบบนี้นะยกตัวอย่างนะครับ ถ้าสมมุติเรามี สี่ เอ็กซ์ บวกกับ แปด ให้เราดูว่าระหว่างเทอมนี้นะครับ ระหว่างพจน์นี้กับพจน์นี้มีตัวประกอบร่วมคืออะไร ซึ่งในที่นี้ก็คือถ้าเราลองแตกออกมานะ สี่ เอ็กซ์ ก็คือ สี่คูณ x นะครับ แปด ก็คือ สี่คูณสอง นะครับ เราจะสังเกตว่าทั้งทั้งสองอันเนี่ยมี สี่ ทั้งคู่นะครับ ให้ทำการดึงนะครับ ดึงทั้งสองอันออกมาข้างหน้านะครับ เราก็จะได้เป็น สี่ อยู่ข้างนอกวงเล็บ แล้วข้างในวงเล็บเนี่ยให้เขียนตัวที่เหลือไว้นะครับ ถ้าเข้าใจ concept นี้แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวลองมาดูแบบฝึกหัดนะครับ อย่างข้อแรกนะครับ ตัวที่เหมือนกันนะครับ ก็คือ ห้า ให้เราดึงตัวที่มีตัวประกอบร่วม แล้วก็เป็นตัวที่เยอะที่สุดนะครับ ในที่นี้ในวงเล็บก็จะเหลือ x บวกสอง ไม่ยากนะครับ ต่อมานะครับ ให้สังเกตว่าเทอมแรก ที่ตัวเลขเนี่ยมี สาม กับ เก้า นะครับ ที่ตัวเลขนะครับมี สาม กับ เก้า แต่ตัวแปรเนี่ยพจน์แรกเป็น x y อันที่สองเป็น x นะครับ ฉะนั้นตัวแรกเนี่ยให้เราดึงตัวที่มากที่สุดก็คือ สาม นะ ตัวประกอบร่วมที่มากที่สุดก็คือ สาม แต่ตัวแปรเนี่ยเราดึงแค่ x ตัวเดียวนะครับ เพราะว่าถ้าเราจะดึง y ด้วยเนี่ย ตัวแรกมีให้ y ให้ดึงก็จริง แต่ว่าตัวที่สองไม่มีนะครับ ถ้าเราดึง สาม เอ็กซ์ ออกมาเนี่ย เราก็จะได้ เราก็จะเหลือ y ลบสาม นะครับ ทีนี้วิธีการเช็คเนี่ยคือให้เราทำการคูณกลับเข้าไปนะ ถ้าเราคูณกลับเข้าไปเนี่ย เราควรจะได้ตัวเดิมนะครับนะต่อไปครูขอทำอย่างเร็วๆเลยนะครับ ถือว่าน่าจะเข้าใจแล้วนะครับ ถ้าใครอยากลองทำเองก็กด pause ก่อนที่ครูจะเฉลยก็ได้นะครับต่อมานะครับ เรามี สี่สิบห้า เรามี สี่สิบห้า นะครับ กับ ห้าสิบสี่ ตัวประกอบร่วมที่มากที่สุด ลอง เก้า ก่อนก็ได้นะครับ เก้า ห้า สี่สิบห้า ถูกป่ะครับ แล้วก็ เก้า หก ห้าสิบสี่ ฉะนั้นถ้าเราดึง เก้า เนี่ย ตัวที่จะเหลืออยู่ในวงเล็บนะครับ ก็จะเป็นตัวหน้าก็จะเป็น ห้า ตัวหลังก็จะเป็น หก แต่ว่าเรามาดูเรามาดูตัวแปรก่อน ตัวแปรเนี่ยในที่นี้คือ x นะครับ เรามี x กำลังสองกับ x แสดงว่าตัวที่เราจะดึงได้มากที่สุดก็คือตัว x นะครับ ต่อมานะครับ y เดี๋ยวใช้สีเทา ต่อมานะครับ y กับ y กำลังสองก็กรณีเดียวกันนะครับ เราดึงได้มากที่สุดก็คือ y ถ้าเราดึง เก้า เอ็กซ์ วาย ออกมาจากตัวแรกแล้วเนี่ย เราก็จะเหลือ ห้า คูณ x นะครับ ตัวที่สองก็จะเป็นบวก หก y นะครับ ถ้าเราลองคูณกลับไปนะ ก็จะเห็นว่ามันก็จะได้ตัวเท่าเดิมนะครับ ทีนี้มันไม่เกี่ยวว่ามันจะเป็นแค่สองเทอมหรือสามเทอมนะ ต่อให้มันมีสามเทอมเนี่ย คุณก็ต้องดูว่าทั้งสามเทอมเนี่ยมีอะไรที่เหมือนกัน ในกรณีนี้นะครับ มีแค่ a เหมือนกันนะก็จะเหลือแค่ x บวก y ลบ z นะครับ ต่อมานะครับ ถ้าตัวที่มีค่าติดลบอยู่ข้างหน้านี้นะครับ การที่เราจะดึงค่าลบออกมาด้วยเนี่ย เครื่องหมายข้างในก็จะเปลี่ยน ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราดึง เจ็ด เอ็กซ์ นะ ดึง เจ็ด เอ็กซ์ มาจากตัวแรก ตัวแรกก็จะเหลือแค่ x ตัวที่สองก็จะเหลือบวก สอง นะครับ ก็ถ้าลองคูณกลับเข้าไป เราก็จะได้ตัวเดิมนะครับ ต่อมานะครับ อันนี้ตัวประกอบร่วมของตัวเลข หก สิบ แล้วก็ สิบแปด ก็คือ สอง แน่นอนนะสำหรับ x ที่ดึงได้เยอะที่สุดก็คือ x กำลังสองนะครับ ก็จะเป็น สาม x นะครับ ลบ ห้า บวก เก้า x กำลังสองนะ ตัวนี้นะครับจะสังเกตว่าถ้าสำหรับตัวเลขเนี่ยเรามี สอง หก กับ แปด นะครับ ตัวประกอบร่วมที่สูงที่สุดก็คือ สองอ่ะเรามาดูตัวแปรกันบ้าง ตัวแรกนะครับมี ตัวแรกเรามี a แต่ตัวนี้ไม่มี a เลย แสดงว่าเราไม่สามารถดึง a ได้แม้ว่า สอง ตัวนี้จะมี a ก็ตามนะครับ เรามาดู b เรามีเรามีตัว b ตัวนี้ b ตัวนี้ แล้วก็ b ตัวนี้ แสดงว่าเราดึง b ได้นะครับอ่ะเราก็ทำการดึง b เลย ดึง b นะครับ c เราดึงไม่ได้เพราะว่าตัวนี้มี c ตัวนี้มี c แต่ว่าตัวนี้ไม่มี c นะครับ แสดงว่าเราดึงแค่ได้แค่ สอง b คือเยอะ คือเป็นตัวประกอบร่วมที่เยอะที่สุดเท่าที่เราจะดึงได้นะครับ ตัวแรกก็จะเหลือ b เฉยๆ ตัวที่สองนะครับ เหลือลบ สาม ซี แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับ เหลือ สี่ เอ ซี นะครับ อืม ก็อีกข้อแปดข้อเก้าเนี่ยก็น่าจะโทนเดียวกัน น่าจะลองทำดูนะครับ อ่ะมาถึงข้อสิบเนี่ย คือถ้าเราเจอโจทย์อย่างข้อสิบเนี่ย ให้เรามองซะว่าไอ้ก้อนเนี้ย คือก้อนเดียว สมมติถ้าเกิดครูเขียนว่า ห้า มันคือ x กำลังสอง บวกกับ ยี่สิบห้า x กำลังสาม ซึ่งเราก็เข้าใจของเราเองว่า x คือ ab เอ้ย x คือ a บวก b นะครับ อันนี้ก็คือเราก็ต้องจำไว้ในหัว ต่อมาให้ถ้าเรายังไม่คล่องเนี่ย ให้เราเปลี่ยนตัวนี้ให้กลายเป็น x ก่อนนะ หลังจากนั้นนะครับก็ทำตามอย่างข้อข้างบนนะครับ ดึง ห้า x กำลังสองออกมา ตัวแรกก็จะเหลือ หนึ่ง ตัวที่สองก็จะเหลือ ห้า x นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้ทำการแทน x เท่ากับ a บวก b กลับเข้าไปนะครับ ก็จะได้เป็น ห้า คูณกับ a บวก b ทั้งหมดกำลังสอง หนึ่ง บวกกับ ห้า คูณกับ a บวก b นะครับ ทีนี้สังเกตว่าอันเนี้ยยังไม่ใช่คำตอบสุดท้าย เพราะว่าเราสามารถกระจายเข้าไปต่อได้ นะ ก็จะเป็น ห้า a บวก b กำลังสองนะครับ หนึ่ง บวก ห้า a บวก ห้า b นะครับ ก็ part แรกก็จะง่ายๆแค่นี้นะครับ ต่อมา แต่ part ต่อไปก็จะค่อนข้างง่าย ง่ายกว่านี้นะ จะใช้ concept เดิมเลยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ใช้ concept อย่างที่เราพูดไปเมื่อกี้นะครับ ก็คือ ถ้าเราเห็นว่า สองตัวนี้เหมือนกัน ให้เราคิดในหัวว่ามันคือตัวแปรใดตัวแปรหนึ่ง ยกตัวอย่างเช่นอันนี้ครูจะแทนว่า b เท่ากับ a บวกหนึ่ง กรณีที่ยังไม่คล่องเราทำอย่างนี้ไปก่อนนะครับ ฉะนั้น xb บวกกับ yb เราสามารถแยกตัวประกอบได้ก็คือ b คูณกับ x บวก y นะครับ หลังจากนั้นเปลี่ยน b ให้กลายเป็นตัวแรกก็คือ a บวกหนึ่ง x บวก y แต่ในกรณีที่ถ้าเราทำคล่องแล้วเนี่ย เราจะสามารถทำจากบรรทัดนี้นะครับ มาเป็นคำตอบนี้ได้เลยนะยกตัวอย่างต่อไปนะครับ b บวก a เนี่ย ครูสามารถเปลี่ยนไปให้เป็น a บวก b ได้เพราะมันเท่ากันนะครับ ใช้คุณสมบัติการสลับที่นะครับ ฉะนั้น ถ้าเราเขียนไปเนี่ยก็จะกลายเป็น a คูณกับ a บวก b ลบ b คูณกับ a บวก b นะครับ หนึ่งตัวประกอบร่วมทั้งสองอันเหมือนกัน ก็คือ a บวก b เหมือนกันทั้งคู่ ก็จะเป็น a บวก b คูณกับ a ลบ b ซึ่งอันนี้นะสปอยให้ฟังว่าเดี๋ยวมันจะ เท่ากับ a กำลังสองลบ b กำลังสองนะ แล้วอันนี้ เดี๋ยวสูตรนี้ แค่โน้ตไว้เฉยๆ เดี๋ยวจะมาแสดงให้ดูในคลิปหน้านะครับ อ่ะต่อมานะครับ สังเกตว่าอันนี้ มี p บวก q กำลังสอง แต่อันนี้มี p บวก q เฉยๆ อ่ะ เราก็จะได้เป็น p บวก q ถ้าเราดึง p บวก q ออกมานะครับ ก้อนแรกเนี่ยจะเหลือแค่ p บวก q อันเดียว แต่ก้อนหลังจะเหลือบวกสามนะครับ ถ้ายังไม่ถนัดเนี่ย ให้ลอง ใช้วิธีเปลี่ยนตัวนี้ให้กลายเป็น x ก่อนก็ได้ นะครับ แล้วค่อยแยกออกมาเป็นแบบนี้ x บวกสาม หลังจากนั้นค่อยแทน x ให้เป็น p บวก q นะครับ เพื่อความสวยงามนะครับ เราก็แค่เปิดวงเล็บให้หน่อย อันนี้ก็คือคำตอบนะครับ ต่อมาข้อนี้ค่อนข้างสำคัญนะครับ เป็นคอนเซปต์ที่เดี๋ยว ไปเรื่อยๆจะใช้บ่อย แล้วก็ม.ปลายก็ใช้บ่อยด้วย คือการดึงค่าติดลบนะครับ จะสังเกตว่าสมการสองอันเนี่ย ในสมการนี้นะครับ ใน พหุนามนี้ ตัวแปรเนี่ยจะสลับกัน อย่างอันแรกเป็น m ลบ n นะครับ อันที่สองเป็น n ลบ m ทีนี้การที่เราจะสลับที่กันเนี่ย อยู่ๆมันสลับเลยไม่ได้ ให้เรากระทำการนะครับ ดึงค่าลบออกมา เปลี่ยนเป็นแบบนี้ ข้างล่างไม่ได้ทำอะไรก็เขียนเหมือนเดิม สาเหตุที่เราสามารถทำอย่างนี้ได้ก็ก็เพราะว่าสมมุติถ้าเรามี n ลบ m นะครับ ถ้าเราจะสามารถสลับ ถ้าเราจะทำให้เป็น m ลบ n เราสามารถเขียนค่าลบได้ เพราะว่า เวลาที่เรากระจายค่าลบเข้าไปนะครับ ลบคูณ m ได้ลบ m ลบคูณ n ได้บวก n พอสลับที่กันก็จะกลายเป็น n ลบ m เหมือนเดิมนะ แล้วก็หลังจากนั้นก็ทำแบบข้อข้างบนนะครับ ก็จะเป็น m ลบ n คูณกับ a ลบ b นะครับ ข้อต่อมานะครับ ก็ใช้คอนเซปต์เดิม เราจะสลับตัวหน้าหรือสลับตัวหลังก็ได้นะ ถ้าเราลองสลับตัวหลังนะครับ อันนี้ก็จะเป็น เหมือนเดิมไม่ได้ทำอะไร แต่ตัวนี้เนี่ยเปลี่ยนเป็นติดค่าติดลบนะครับ q ลบ p นะ ทีนี้ขอโน้ตไว้อย่างหนึ่งว่าถ้า ข้างหน้าวงเล็บเนี่ย ถ้าไม่มีเลขอะไร หมายความว่ามันมีเลขหนึ่งคูณอยู่ นะครับ หลังจากนั้นเราก็ดึง q ลบ p ออกมา ในอีกวงเล็บหนึ่งก็จะเป็น c กำลังสอง ลบหนึ่งนะครับ หลักๆแล้วก็คือ เราดึงค่านี้เป็นวงเล็บแรก แล้วก็ดึงค่านี้ เป็นวงเล็บที่สองนะครับ ข้อสุดท้ายละ ทีนี้ อยากจะเน้นย้ำไว้อย่างหนึ่งว่า สำหรับกรณีที่เป็นค่า ยกกำลังนะครับ เราสามารถสลับได้ดังนี้ อย่างเช่น b ลบ a ถ้าเราจะเขียนเป็น a ลบ b นะครับ เราดึงค่าติดลบออกมาข้างนอก แต่สังเกตว่าถ้าเคยเรียนตอนเทอมหนึ่งนะครับ ก็คือเลขยกกำลังเนี่ย ถ้าเรามีค่าติดลบเป็นเลขยกกำลัง ค่าก็จะเป็นบวกอยู่ดี ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเรามีลบสามกำลังสอง ค่าที่ออกมาก็จะเป็นเก้า คือไม่ว่าถ้าเรามีค่าติดลบอะไรก็ตามเนี่ย ค่าค่าที่ออกมาจากยกกำลังสอง จะเป็นค่าบวกเสมอนะครับ ก็ใช้ concept นี้นะครับ เขียนใหม่ก็เป็น a ลบ b กำลังสองแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นก็ดึง a ลบ b ออกมานะครับ วงเล็บแรกก็จะเหลือ x นะครับ วงเล็บสองก็จะเหลือ y แล้วก็ a ลบ b หนึ่งก้อนนะ x บวกกับ y คูณกับ a ลบ b นะครับ หลังจากนั้นก็กระจายนะครับ คำตอบก็จะได้ดังนี้ x บวกกับ ya ลบ yb หรือ ay หรือ by ก็ได้นะครับ ก็สำหรับ part แรกก็จะคร่าวๆดังนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวซูมให้ดูทั้งหมดประมาณนี้ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันแบบ part สองนะครับ part สองจะเป็นส่วนของที่ยากขึ้นกว่านี้นะ